กล้องแบตหมด
อ้าวแบตหมดแล้วทั้งเมมเต็มทั้งแบตหมด
อะไรอะเพราะ เพราะ เพราะอะไรเพราะกาย
เอามาทำไมวะ
อีกคนนึงเพราะอะไรนะ
เนอะ
ไอคนง่ายเพราะไก่อีกคนหนึ่งเพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะอะไรมึงถึงคิดได้ เดี๋ยวพ่อหยิบให้ เดี๋ยวพ่อหยิบให้
อะไรอาจารย์
บึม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 
พี่เจพี่เจไม่งอนเลยอะ
อาจารย์โอเพราะอะไรครับ
เพราะพุง
ไอ้กูเกี่ยวอีกคนนึงพลิกคว่ำจังเลย
อาจารย์โอ
ทำท่าทีบใหม่ดิให้มัน
อาจารย์ อาจารย์
แล้วอาจารย์ต้องใส่หมวกเล่นน้ำใหม่ใส่แว่น
บอกว่าบอกมันเปียกแล้วก็เลยใส่
ต้องใส่แว่นทำไมมันกันอะไรได้
เป็นดำน้ำมั้ง
กันกันน้ำเอาลิ้นไม่ลงแล้วเหรอขี้มาเสร็จแล้วไม่ลงเหรอเนี่ยมึงไปเยี่ยวตรงนี้.